สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆง่ายๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำกุ้งผัดตะไคร้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยามว่างเพื่อนๆก็ไปลองทำดูนะคะ ก็มีนะคะกุ้งขาวนะคะ เราแกะเปลือกไว้หางอันนี้ไซส์กลางนะคะ ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัว เพื่อนๆมีไซส์ไหนก็ใช้ได้หมดนะคะ อันนี้พี่การสาธิตให้ดูเท่านั้นเอง อ่า วันนี้ใช้เป็นพริกพริกเหลืองนะคะ พริกสดเหลืองนะคะ ก็ประมาณ หกเจ็ด เม็ด กระเทียมก็หนึ่งหัวใหญ่ค่ะ ตะไคร้ก็สัก สองสาม ต้นนะ เป็นตะไคร้อ่อน ข่าสัก สี่ห้า แว่นค่ะ เดี๋ยวพี่การจะเอามาซอยนะ ต่อมานะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ซอส เอ่อ ปรุงรส หนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยนะคะ เราจะตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ อ่า จะขาดไม่ได้เลย ก็จะต้องเป็นใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่เยอะหน่อย ประมาณสักสิบใบเนาะ พี่การก็เอามาจากสวนของพี่การเองนั่นแหละ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ฉีกไว้นะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวพี่การก็จะหั่นพริกนะคะ แล้วก็ใส่ครกตำจะได้ง่ายๆ สะดวกแล้วก็ตำได้รวดเร็วไม่เสียเวลาเนาะ พอพริกเหลืองเขาแหลกสักนิดสักหน่อยนะ เราก็ใส่กระเทียมตำต่อได้เลยค่ะ กระเทียมนี่ก็เป็นกระเทียมจีนนะคะ ก็ประมาณสักหนึ่งหัวค่ะ กะกะดูเนาะ ถ้าชอบเผ็ดเราจะเติมพริกอีกก็ได้ ตำนะคะ พอแหลกถูกอกถูกใจได้ที่เดี๋ยวเราจะพักไว้นะคะ แล้วเราก็มาหั่นเจ้าข่า อ่า แล้วก็ซอยเล็กๆนะคะ ขนาดพอพอคำ อันนี้เราทานได้นะคะเพื่อนๆ เป็นสมุนไพรไทย หั่นเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะ ตะไคร้อ่อนๆนะคะ ต้นอวบๆนะคะ เราก็ซอยค่ะ สักสองต้น ซอย เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ วันนี้เราจะทานคู่กับ กุ้ง เป็นสมุนไพรนะคะ นี่ได้แล้ว ต่อมาค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะ เราก็กะเอาเนาะ วันนี้พี่การใช้เป็นกระทะเทฟลอน พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอาตะไคร้ลงผัดให้สุกหอมค่ะ ก็จะออกแบบกรอบๆนิดๆนะ อ่า คั่ว เราคั่วตะไคร้ก่อน อ่า พอเขาเปลี่ยนสีนะ เราก็ใส่ เจ้าข่าซอยของเราลงไป อ่าเราก็ใส่ข่านะคะอ่าแล้วลองคั่วอีกสักนิดนึง อันนี้พี่กาญจน์จะใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนก่อนนะ จะได้ไม่ไหม้ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำมาคู่นะ ลงผัดต่อได้เลยค่ะ อันนี้เราจะผัดนะคะ ให้กระเทียมกับพริกเหลืองของเราสุกนะคะ คั่วๆไป อ่า เสร็จแล้ว อ่า พอเขาเปลี่ยนสีปุ๊บนะ เราก็ใส่กุ้งลงไปนะ อันนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งคนนะ อ่า เติมน้ำสะอาดลงไปสักนิดสักหน่อย ถ้าเพื่อนๆมีน้ำซุปอยู่แล้วใส่น้ำซุปก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะเติมด้วยเครื่องปรุงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นะคะ น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปเลย พอเราใส่ของครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเร่งไฟนะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เพื่อตัดรสชาติจะได้ไม่เค็มโดด ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ถ้าไม่ชอบใส่เราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เร่งไฟนะคะ อ่า แล้วเราก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดให้สุกหอมนะ อ่า พอผัดสุกหอมได้ที่อันดับสุดท้ายนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆ ผัดลงไปนะคะ ให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราก็ทานได้เลยค่ะ ตักข้าวสวยรอเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ อ่า เอาจานมา จะช้าอยู่ใยตักใส่จานเลยที่เรา นี่เห็นไหมคะ กุ้งก็จะเป็นแบบไม่ไม่ไม่เละไม่แหลกนะ เราไม่ต้องคนบ่อยนะคะ เวลาผัด เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งผัดตะไคร้ของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ยามว่าง อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ